สวัสดีครับจุด เอฟ ซี EKA Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอ เจ็ด รหัสลับที่คุณอาจคาดไม่ถึงนะครับ ที่เกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งผ่านพ้นมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีรหัสลับจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในวันที่ลิเวอร์พูลนะครับชนะเวสต์แฮมอย่างหืดจับเชลซีรัวในช่วงครึ่งเวลาหลัง มีเกมของอาร์เซนอลมีเกมของแอสตันวิลล่ามีจากแมตช์ของเลสเตอร์ซิตี้ที่ชนะลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น รหัสลับอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบกันในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support EKA Channel อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าที่นี่ EKA Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณ SUZUKI ครับ SUZUKI SUPER SURPRISE DEal ออกรถยนต์ SUZUKI วันนี้เลือกรับข้อเสนอ SUZUKI ช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน หรือเลือกรับขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือเลือกรับส่วนลดรวมสูงสุด ห้าหมื่น บาท พิเศษ บัตรเติมน้ำมัน สามพัน บาท เมื่อออกรถ Swift หรือ Ciaz รับเซอร์ไพรส์จัดหนักก่อน สามสิบ เมษายนนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม SUZUKI ทั่วประเทศ ไปเริ่มกันที่รหัสลับแรกกันก่อนนะครับ จากเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่ง นั่นก็คือผีแดงไล่ไม่จน แกะ pressing ไม่เก่งครับ หนึ่งใน key สำคัญเลยนะครับที่ทำให้ยูไนเต็ดถูกซิตี้สอนบอลเปรียบแบบมวยคนละชั้น กระดูกคนละเบอร์ นอกเหนือจากแท็กติกทีมเวิร์กที่ไม่มีใจของนักเตะที่ไม่สู้ ในแง่ของการไม่ไล่ฟุตบอล หรือว่าไล่ไม่จน รวมไปถึงการแกะ pressing ไม่เก่งเนี่ย ตรงนี้คือ keyword สำคัญมากๆครับ หลายต่อหลายครั้งครับ ที่แฟนผีคงได้เห็นทีมรักตัวเอง เวลาที่ยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับคู่แข่งที่เป็นคู่แข่งที่ต่อบอลด้วยความแน่นอน เพียบไปด้วยชั้นเชิงเล่นบอลอย่างชาญฉลาด หลายครั้งหลายหนครับ นักเตะปีศาจแดงมักจะออกอาการเหนื่อยกับการไล่ล่าลูกบอลเพื่อที่จะกลับมาครอบครองอยู่กับตัวเองครับ ภาษาชาวบ้านก็คือไล่ไม่จด ไล่ไปแล้วไม่สุดหนทาง ไล่ไปไล่มากูไม่เอาดีกว่า ซึ่งนี่คือจุดอ่อนของนักเตะยูไนเต็ดชุดนี้ครับ ย้อนกลับไปในตอนที่แมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ราฟฮัสเซลฮุตเทิลครับกุนซือของนักบุญแห่งแดนใต้เคยพูดเอาไว้หลังจากจบเกมที่เจอกับปีศาจแดงว่าแมนยูเป็นทีมที่มีจุดเปราะบางในเรื่องของการไล่ล่าลูกบอลมันเลยทำให้ทีมของเขาเล่นกับแมนยูได้ค่อนข้างง่ายดายครับ และอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นปัญหาเรื้อรังมาโดยตลอดเกาะกินแมนยูมาแบบเฮ้ย ไม่ยอมไปไหนก็คือในแง่ของการแกะ pressing ไม่เก่งสักทีครับ ไม่รู้เป็นอะไร แมนยูยังมีปัญหาในการแก้เกม pressing จากคู่แข่ง ไม่ใช่แค่แมนซิตี้ทีมเดียวนะครับ ที่เล่นหนักไล่บี้เข้าถึงตัว ทุกทีมเล่นกันแบบนี้นะครับ และเวลาที่เจอกับแมนยูรู้เลย ว่านักเตะแมนยูชุดนี้ขยาดกับการถูก pressing หนักๆ พอถูก pressing หนักๆ เสียสมาธิ พอเสียสมาธิเล่นกันผิดพลาด ต่อบอลกันอย่างสเปะสปะ มีหนึ่งแต่ไม่มีสอง มีสองแต่ไม่มีสาม เรื่องนี้เป็นเรื่องเก่านะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องที่ผมกูรูนักวิเคราะห์คนอื่นๆ พูดคุยกันแบบนี้ซ้ำๆซากๆ ดังนั้นกุนซือคนต่อไปต้องมาแก้ในสองจุดนี้ให้ได้ครับ รหัสลับข้อที่สองมาจากในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมและเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นั่นก็คือเกมรับที่ดีทำให้หงแดงคว้าชัย และการมีผู้นำที่ดีทำให้หงแดงยืนระยะได้ยาวๆครับ เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่หงแดงถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงจากเวสต์แฮม ทีมของเดวิดมอยส์ครับแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเตรียมการบ้านมาได้ดีมาก รู้วิธีในการเล่นกับลิเวอร์พูลรู้วิธีในการจู่โจมคุกคามปั่นป่วนแนวรับของหงแดงครับ แต่ท้ายที่สุดคือเวสต์แฮมยิงประตูไม่ได้เด็ดขาด ลิเวอร์พูลเอาตัวรอดได้ แต่การเอาตัวรอดของลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นการเอาตัวรอดที่มันฟลุกหรือว่าเรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเอาตัวรอดที่ใส่ความพยายามไปอย่างหนักหน่วงครับ เล่นกันอย่างเต็มที่ในแง่ของเกมรับ เกมรับของลิเวอร์พูลครับ รอดจากสถานการณ์ที่คับขันหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเช็คไลน์ล้ำหน้าได้แบบเป๊ะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสกัดกั้นในจังหวะสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าบล็อกในช็อตที่สำคัญมากๆครับ สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่ดีของทีมที่จะเป็นแชมป์ครับ ทีมที่เป็นแชมป์ต้องมีเกมรับที่ไม่เสียประตูง่ายๆ เกมรับที่เสียประตูยากๆ เกมรับที่กว่าจะเสียประตูเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกได้ว่าโอเค เสียแล้วยอมนะครับ แต่เกมล่าสุดเราก็ได้เห็นว่าโฟกิลฟันไดค์ อิบรามาโกนาเต้ ร็อบโบ เทรนต์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ยังมีแดนกลางอย่างนบีเกต้าเข้ามาบล็อกทางได้ มันคือการช่วยเหลือการเล่นอย่างมีวินัย ความเป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมนะครับ และแน่นอนครับ เกมรับดีแล้ว ลิเวอร์พูลยังมีเสาหลัก มีผู้นำที่แข็งแกร่งในนามว่าเฟอร์กิลฟันไดครับ การที่ลิเวอร์พูลมีเฟอร์กิลฟันไดเป็นหัวใจหลักในแผงกองหลังเนี่ย มันทำให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมากครับ เพราะเฟอร์กิลฟันไดถือได้ว่าเป็นกำแพงเหล็ก เป็นป้อมปราการของหงแดง แล้วที่น่าสนใจคือ เฟอร์กิล ฟานไดค์มี stat หรือว่ามีสถิติที่ยอดเยี่ยมเวลาที่เล่นที่แอนฟิลด์โดยเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกครับ หกสิบ นัดที่มีเฟอร์กิล ฟานไดค์เล่นในเกมลีกเตะที่สนามแอนฟิลด์ไม่แพ้เลยนะฮะ นำทีมชนะ ห้าสิบสอง เกม และเสมอ แปด ไร้พ่าย นี่คือส่วนที่ดี ที่มาจากในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมได้ รหัสลับข้อที่สามเกิดขึ้นที่วิลล่าพาร์คครับในเกมที่แอสตันวิลล่าเอาชนะนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน สี่ ประตูต่อศูนย์นั่นก็คือฟิลิเป้คูตินโญ่พ่อมดตัวจริงเสียงจริงครับมันไม่ง่ายนะครับกับการเล่นและต่อกรกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่ผ่านมาโอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเก็บแต้มแบบเป็นกอบเป็นกำแต่ท้ายที่สุดครับพวกเขามาพังที่วิลล่าพาร์คด้วยน้ำมือของสตีเฟนเจอราร์ดนักเตะสิงห์ผงาดและฟิลิเป้คูตินโญ่ครับเกมล่าสุดคูตินโญ่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งมีส่วนสำคัญที่ทำให้วิลล่าได้สามแต้มที่ต้องการแม้ว่าฟิลิเป้คูตินโญ่ครับเพิ่งจะย้ายมาจากบาร์ซ่ามาอยู่กับวิลล่าในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มของเขากำลังดีวันดีคืนเป็นฟิลิเป้คูตินโญ่ที่เราหลายๆคนรู้จักมักคุ้นกัน และตอนนี้นะครับฟิลิเป้คูตินโญ่มีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงคือทั้งยิงและแอสซิสต์ในสีเสื้อวิลล่าเป็นจำนวนที่มากกว่าตอนที่เล่นให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลที่แล้วครับ มีโอกาสสูงมากครับที่วิลล่าจะไปกระชากฟิลิเป้คูตินโญ่มาจากบาร์ซ่าแบบการเซ็นสัญญาถาวรครับถ้าเล่นกันแบบนี้ รหัสลับข้อที่สี่ครับเกิดขึ้นในเกมที่นิวคาสเซิลเจอกับไบรตันครับนั่นก็คือค่าของคนอยู่ที่ผลของงานครับยกนิ้วให้กับเอ็ดดี้ฮาวเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลทูนอาร์มี่นะครับชุ่มชื่นหัวใจเหลือเกินนะครับเพราะว่าผลงานของทีมรักยอดเยี่ยมผลลัพธ์ที่ได้มาก็ดีด้วยครับ กรณีเคยมีการตั้งคำถามคำถามครับว่าเอ็ดดี้ฮาวดีจริงหรือเปล่าแต่ผมเคยพูดเอาไว้ว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเป็นกุนซือที่ดีเป็นกุนซือที่มีความยืดหยุ่นในตัวเองครับอาจจะมีในแง่ของเกมรุกที่ดูดีกว่าเกมรับครับแต่ว่ามันต้องให้เวลาทีนี้พอเขาได้เวลาทำงานร่วมกับกลุ่มนักเตะกลุ่มนี้ไปเรื่อยๆครับสัปดาห์ต่อสัปดาห์มาเลยที่ทำให้ทั้งเจ้านายและลูกน้องมีความกลมกลืนแล้วก็ลงตัวซึ่งกันและกันจนกระทั่งในเกมล่าสุดก็เอาชนะไบรตันได้อีก สองหนึ่ง เก็บเพิ่มอีกสามแต้ม นักเตะหลายคนอยู่ในฟอร์มที่ดีนักเตะเก่าที่เคย drop กลับมาฟื้นคืนชีพบางคนโดนตัดขาดไปแล้วก่อนในนี้ในยุคของสตีฟ บรูซอย่างไรอันเฟรเซอร์ ก็กลับมาแจ้งเกิดได้ไรอันเฟรเซอร์นี่ก็ยิงหนึ่งแล้วก็จ่ายหนึ่งส่วนฟาเบียงชาเองก็ทำประตูได้มันก็เลยทำให้นิวคาสเซิลตอนนี้โอ้โห run ยาวเข้าเบรกเข้าฟอร์มครับหกนัดหลังสุดในลีกคว้าชัยไปถึงห้าเกมนะฮะแล้วก็เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยถ้าเหมารวมแปดนัดหลังสุดรวมทุกรายการนิวคาสเซิลชนะไปถึงหกเกมแล้วทำให้เอ็ดดี้ฮาวนะครับลุ้นตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วแน่นอนครับนิวคาสเซิลหายใจหายคอโล่งปอดมากขึ้น หนีจากโซนตกชั้นตอนนี้ เจ็ด แต้มแล้วนะครับ รหัสลับข้อที่ ห้า ครับ มาจากในเกมที่เบอร์ลี่เจอกับเชลซี นั่นก็คือคริสเตียนพูลิซิสกับฟอร์มที่เริ่มกลับมาของเขาครับ ในเกมที่เชลซีชนะเบอร์ลี่ได้โอเค มีนักเตะหลายคนที่ต้องยกเครดิตให้หนึ่งในนั้นผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือทางรีซเจมส์รีซเจมส์กลับมาครั้งนี้เขากลายเป็นฟูลแบ็กเพลย์เมเกอร์อีกครั้งหนึ่งครับ มีส่วนร่วมกับการได้ประตูของเชลซี แต่อีกคนหนึ่งครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามก็คือคริสเตียนพูลิซิชครับกัปตันอเมริกาคนนี้เริ่มที่จะมีฟอร์มที่เข้าที่เข้าทางครับครึ่งแรกของพูลิซิชอาจจะเล่นแล้วไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ แต่ค่อยๆ ปรับจูนไปเรื่อยๆ ในช่วงครึ่งเวลาหลังมันจะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้น แล้วเป็นเกมที่เรารู้สึกได้ว่า เฮ้ยพูลิซิชเริ่มที่จะกลับมาแล้วนี่หว่า เขาเป็นนักเตะที่เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ได้เยอะที่สุดในเกมนี้ เขาเป็นนักเตะของเชลซีที่เรียกฟาวล์ได้มากที่สุดในเกมนี้ เขาเป็นนักเตะที่จ่ายบอลให้เพื่อนลุ้นยิงหนึ่งครั้งและเป็นแอสซิสต์ทันที เขามีโอกาสยิงสองครั้งเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้หนึ่งลูก แล้วผ่านบอลในภาพรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟอร์มที่เข้าที่เข้าทางแล้วสำหรับกัปตันอเมริกาครับ รหัสลับข้อที่ หก ครับ มาจากในเกมเลสเตอร์เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดที่เลสเตอร์ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับ นั่นก็คือดูเหมือนว่าจิ้งจอกสีน้ำเงินจะเจอกับผู้นำในสนามคนใหม่แล้วนะครับอันแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงความเป็นผู้นำก็ต้องเป็นเจมี่วาร์ดี้ต้องเป็นวิลฟริดเอ็นดีดียูริเตเลมองส์ครับจอห์นนี่อีแวนส์ซักลักโซยุนคูแคสเปอร์ชไมเคิลครับ แต่ถ้าหากว่ามองถึงปัจจุบันและอนาคตข้างหน้า แน่นอนครับ ถ้าจะเป็นผู้นำเป็นตัวหลักของทีม หนึ่งในนั้นก็ต้องคิดถึงฮาวิบาร์นส์แต่สำหรับผมแล้วนาทีนี้ ชื่อของคีแนนดิวส์บิวรี่ฮอลส์ครับ อยู่ในสายตาของผมแล้ว ผมรู้สึกว่านักเตะคนนี้เริ่มที่จะฉายแววเด่นออกมาทีละเล็กทีละน้อย เริ่มที่จะรู้สึกได้ว่าคีแนนดิวบิวรี่ฮอลนั้นสามารถเป็นตัวหลักของทีมได้จากวันนี้ไปจนถึงในอีกปีหน้า สอง ปีข้างหน้าและ สาม ปีข้างหน้าได้เลยครับ ในช่วงเวลาที่จิ้งจอกมีปัญหาในการจัดทัพในแง่ของ key man บาดเจ็บหลายต่อหลายคนคีแนนดิวส์บิวรี่ฮอลนั้นก็โผล่ขึ้นมาได้รับโอกาสจากโรเจอร์แบบเต็มๆ แล้วเขาเองก็ ไม่ได้ปล่อยโอกาสนั้นทิ้งขว้าง take โอกาสนั้นอยู่ในมือและครอบครองมันไว้เอาไว้แน่นมากครับ และนาทีนี้คีแนนกลายเป็นตัวหลักแล้ว เขาเองถือว่าเป็นลูกเม่าของเลสเตอร์นะครับ อยู่กับทีมจิ้งจอกสีน้ำเงินตั้งแต่อายุ แปด ขวบ แล้วก็ขยับตาม step ต่อ step ครับ อยู่ทีมชุดเยาวชน ซีซั่นที่แล้วไปหาประสบการณ์กับลูตันทาวน์ซีซั่นนี้อยู่ในสายตาของโรเจอร์ อายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี เริ่มที่จะสร้าง Impact ได้หัวจิตหัวใจเป็นเรื่องนักสู้ด้วยนะครับ ไม่กลัวในการ tackle มุ่งมั่นเกินร้อย สู้เพื่อองค์กร สิ่งนี้แหละครับ คือสิ่งที่เลสเตอร์ต้องการ ดังนั้น จับตาให้ดีๆครับ คีแนน ดิวส์บิวรี่ฮอลล์ คนนี้ถือว่าน่าจะเป็นผู้นำคนใหม่ของเลสเตอร์ในสนามได้เลยนะครับ แล้วปิดท้ายกันที่รหัสลับข้อที่ เจ็ด ครับ จากในเกมที่วัตฟอร์ดแพ้คาบ้านต่ออาร์เซนอล สองสาม นั่นก็คือ บุกโยซาก้า เก่งเกินวัย ปืนใหญ่ก็สบายสบายครับ หนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าตาที่สุดในเกมนัดนี้ และทำให้ปืนใหญ่ยึด top four กลับมาครองได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือบุกโยซาก้าครับเจ้าหนูซาก้านั้นแน่นอนครับในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโอ้โหเขาโดนวิจารณ์สาดเสียเทเสียเขากลายเป็นแพะรับบาปจากการยิงจุดโทษพลาดแล้วทำให้ทีมชาติอังกฤษได้เพียงแค่รองแชมป์ในรายการระดับเมเจอร์แต่เขากลับมาได้อย่างรวดเร็วครับ นักเตะบางคนใจแกว่งใจบอบบางอาจจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งปีกับการโดนบูลลี่กับการโดนเสียงวิจารณ์จากโลกโซเชียลเล่นงานแบบไม่เว้นวัน แต่ซาก้าบอกว่าเรื่องแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาและเขาทิ้งอดีตเอาไว้อยู่ข้างหลังเริ่มต้นใหม่กับสถานการณ์ในปัจจุบันครับแล้วนาทีนี้เขากลายเป็นนักเตะที่ปืนใหญ่ขาดไม่ได้เลยครับขาดแล้วขาดใจทันทีบุโยซาก้าครับฟอร์มการเล่นดีวันดีคืนครับเขามีส่วนร่วมกับการได้ประตูในซีซั่นนี้ถึงสิบสามประตูนะครับแล้วมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ไม่มีใครทำได้ดีเท่ากับบุโยซาก้าแล้วแล้วที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับบุโยซาก้าเป็นเด็กหนุ่มที่คิดถึงเรื่ององค์กร มุ่งมั่นให้กับทีมทุ่มเทเพื่อสโมสรมากกว่าคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองบางคนคิดแต่ว่าจะยิงประตูยังไงแอสซิสต์แบบไหนแต่เขาเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างลงตัวมีความเป็นทีมเวิร์กอย่างสูงที่สุด เวลาที่มีโอกาสในการแอสซิสต์การยิงประตูนั้นเขามักจะไม่ค่อยพลาดและการเล่นของเขาดูเพลินตาครับ ดังนั้นเด็กคนนี้โอ้โหบอกเลยว่า เติบโตเกินวัยครับยิ่งเล่นยิ่งดีและอย่าลืมนะฮะ บุโยซาก้าอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยครับยังอีกยาวไกลเลยเด็กคนนี้บอกเลยว่าอนาคตสดใสซาบซ่าครับแล้ว mindset เด็กคนนี้ดีซะด้วย นะครับดังนั้นก็ขอให้บุโยซาก้าประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าก็แล้วกันนะครับนั่นคือทั้งหมดครับรหัสลับของเราเจ็ดรหัสลับที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงครับฟังกันจบเป็นยังไงอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support EKA Channel อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าที่นี่ EKA Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับและขอบคุณ SUZUKI เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ SUZUKI Super Surprise Deal ออกรถยนต์ SUZUKI วันนี้เลือกรับข้อเสนอ SUZUKI ช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน หรือเลือกรับขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือเลือกรับส่วนลดรวมสูงสุด ห้าหมื่น บาท พิเศษ บัตรเติมน้ำมัน สามพัน บาท เมื่อออกรถ Swift หรือ Ciaz รับเซอร์ไพรส์จัดหนักก่อน สามสิบ เมษายนนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ
ฉันขอไม่มองใครๆขอพุ่งตรงไปที่เธอเท่านั้น เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหาเหมือนฝันทั้งที่ลืมตาแค่มีเธอฉันก็ไม่กลัว ต่อให้จุดหมายมันจะอีกไกลฉันก็พร้อมจะเร่งไปขอ